And if we don't stop her, who will?
We're the K-pop gang.
We need to band together to save all music from
Prepare for battle.
Two, three, four!
Why Must See ไม่ดูไม่ได้แล้ว Why Must See ไม่ดูไม่ได้แล้วตอน Trolls World Tour Animation ไม่กลัววิกฤต กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel Major Group ทุกสัปดาห์เพื่อติดตามรายการ Why Must See และเนื้อหาอื่นๆที่รับรองสาแก่ใจคอภาพยนตร์แน่นอน
It's an emergency!
Guy Diamond, what's wrong?
I'm having a baby!
เป็นตัวอย่างหนังแอนิเมชันที่ถ้าคุณเป็นสายฟังเพลงโดยเฉพาะเพลงร็อกแล้วก็ถึงไม่เคยสนใจการ์ตูนเรื่อง Trolls มาก่อนเนี่ยแต่ได้ยินบางเพลงจากตัวอย่างนี้ผมบอกแล้วครับถ้าเป็นสายร็อกตัวจริงแล้วก็อย่างน้อยๆก็ต้องหันมาสนใจมันบ้างแหละครับไม่ว่าจะเพราะริฟกีตาร์จากเพลง Crazy Train ของ Ozzy Osbourne หรือว่าเสียงเพลง Rock You Like a Hurricane ของแมงป่องพยองเดช Scorpion ในตอนท้ายของตัวอย่าง แล้วการ์ตูนเรื่อง Trolls มันทำอะไรกันเหรอครับมันถึงได้มีคลาสสิกร็อกอยู่ในแอนิเมชันที่ดูเด็กเด็กเด็กแบบนี้ได้เรื่องของเรื่องมันเป็นแบบนี้ครับใน Trolls World Tour ตัวละคร Trolls อย่าง King Peppy เนี่ยเล่าว่าบรรพบุรุษของชาว Trolls สร้าง Trolls ขึ้นมาจากความฝัน หก แบบและกลายเป็น Trolls เผ่าพันธุ์ต่างๆตามแนวดนตรีทั้ง หก ครับไม่ว่าจะเป็นร็อก คันทรี เทคโน คลาสสิคอล ฟังกี้ และฮิปฮอปครับ ปัญหาในเรื่องก็คือ Troll สายร็อกอย่าง Queen Barb เนี่ยราชินีของพวกร็อก Trolls พยายามจะครองโลกครับและจะเปลี่ยน Troll ทุกสายพันธุ์ให้กลายเป็นร็อกซอมบี้
I'm gonna unite the six strings and destroy all music except for rock!
พวกของตัวละครหลักอย่างป๊อปปี้นะครับก็เลยต้องตัดสินใจออกเดินทางครับเพื่อรวบรวม Trolls อีกทั้งห้าสายพันธุ์เพื่อช่วยกันต่อต้าน Queen Barb ราชินีร็อก Troll ครับ
All the trolls to stop rock from destroying all music.
We're coming with you.
Let's go save the world!
และเมื่อเรื่องราวของ Trolls World Tour เป็นแบบนั้นนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดของแอนิเมชันชุดนี้ก็คือดนตรีครับ ซึ่งคนที่อยู่เบื้องหลังในการทำเพลงทั้งหมดของ Trolls World Tour ก็คือศิลปินคนนี้ครับ Justin Timberlake
It could still be out there, watching, waiting.
ตัวของ Justin Timberlake เนี่ยอยู่กับแอนิเมชันชุด Trolls มาตั้งแต่หนังภาคแรกครับ ด้วยการให้เสียงพากย์เป็น Brand ซึ่งอันเนี้ยตลกครับ เพราะหนังเรื่อง Trolls เนี่ยให้ความสำคัญเรื่องดนตรีมาตั้งแต่ภาคแรกแล้วนะครับ และตัว Timberlake แกก็เป็นโปรดิวเซอร์ให้กับซาวด์แทร็กหนังเรื่อง Trolls ตั้งแต่ภาคแรกแล้วครับ ใช่ครับ แกรับผิดชอบพากย์ดนตรีให้แก่แอนิเมชันชุดนี้ รวมทั้ง Justin Timberlake เองพากย์เสียงเป็นตัวละคร Brand ครับ และไอตัวละคร Troll ที่มีชื่อว่า Brand เนี่ยในหนังภาคแรกนะครับ มันกลับกลายเป็น Troll ที่ไม่กอด ไม่เต้น แล้วก็ไม่ร้องเพลงครับ และนั่นคือประเด็นสำคัญของ Trolls ภาคแรก ตรงนี้นี่แหละครับที่ผมบอกว่ามันตลกครับ เพราะว่า Trolls ที่ไม่ร้องเพลง แต่กลับมีศิลปินนักร้องอย่าง Justin Timberlake มาพากย์เสียงครับ โดยตัวของ Timberlake เองนะครับในงานนี้นอกจากกลับมาพากย์เสียงเป็น Brand แล้วตัวแกเองยังกลับมาทำหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์ให้กับเพลงทั้งหมดใน Trolls World Tour ด้วยครับ นี่คือความท้าทายที่น่าตื่นเต้นของศิลปินอย่าง Justin Timberlake นะครับกับการทำเพลงให้กับ Trolls World Tour เพราะเจ้าตัวบอกว่าถึงแม้ว่านี่จะไม่ใช่ครั้งแรกในการทำเพลงให้กับหนังการ์ตูนชุด Trolls นะครับแต่ใน World Tour คราวนี้ตัวแกเองในฐานะโปรดิวเซอร์เนี่ยมันคือการทำงานเพลงที่ขยายขอบเขตขึ้นไปอย่างมหาศาลครับและนั่นมันนำมาซึ่งการทำงานที่ทำให้แกรู้สึกว่าเราได้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าใน Trolls World Tour เนี่ยเพลงประกอบของมันสารพัดแนวเพลงจริงๆครับเรียกว่าเราได้ยินตั้งแต่คลาสสิกร็อกในตำนานอย่าง Crazy Train ของ Ozzy Osbourne ไปจนถึงเพลง K-pop ของ Red Velvet เลยแหละครับ โดยนอกจากเพลงดังที่หยิบเอามาใช้งานในหนังเรื่องนี้แล้วนะครับ ตัวทีมทำเพลงยังมีการเขียนงานเพลงใหม่ๆขึ้นมาครับ ทั้งเพลง funky อย่าง Don't Slack ที่ร้องโดย Anderson .Paak หรือเพลง Other Side ของ SZA เพลงแนวดิสโก้ป๊อปที่มีกลิ่นอายแบบ funky เข้าไปผสม เพลงที่ไม่ได้ดีแค่การเป็นเพลงประกอบครับ แต่มันคือหนึ่งในเพลงที่มีองค์ประกอบที่พร้อมจะเป็นซิงเกิลฮิตได้แบบสุดๆแล้วครับ แต่สำคัญที่สุดและท้าทายรวมถึงน่าสนุกที่สุดใน Trolls World Tour น่าจะหนีไม่พ้นเพลงนี้ครับ Just Sing Just Sing คือเพลงสำคัญใน Trolls World Tour นะครับ เพราะมันคือเพลงที่รวบรวมศิลปินทั้งหมดที่อยู่ในเรื่อง รวมทั้งอธิบายทุกอย่างที่เกี่ยวกับภาคดนตรีของ Trolls World Tour ครับ เพราะมันคือเพลงที่รวมทุกคนอยู่ในเพลงเดียวกัน ฉะนั้น Just Sing เพลงเดียวมันต้องมีดนตรีครบทุกแนวอยู่ในนั้นครับ ทำให้ในเพลง Just Sing เราได้ยินเสียงร้องตั้งแต่ Anna Kendrick Kelly Clarkson ไปจนถึง Red Velvet ร้องกันอยู่บนเพลงเพลงเดียวครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้นี่แหละครับที่ยังไม่ต้องดูหนัง ผมว่ามันก็ทำให้เราพอสัมผัสได้แล้วล่ะครับว่ากับเพลง Just Sing ใน Trolls World Tour นั้น เพลงนี้เพลงเดียวพวกเขาทำมันออกมาสำเร็จขนาดไหนครับ ซึ่งการร้อยเรียงเพลงดีๆเข้าไปอยู่ในหนังการ์ตูนแบบนี้นะครับ เอาเป็นว่าเป็นแอนิเมชันแนวที่แบบว่าใครชอบฟังเพลงแล้วก็แทบจะยกใจให้กับมันทันทีเนี่ย มันคือสูตรที่ใกล้เคียงกันกับไองานที่เราเคยประทับใจครับ ไม่ว่าจะเป็น Happy Feet หรือกระทั่งหนังเรื่อง Sing ครับ และจากความสำเร็จตั้งแต่ Trolls ภาคแรกนะครับที่ทำเงินไปเกือบจะ สามร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ พอมาถึงหนังภาคต่อ พวก เขาก็ทุ่ม
Violence never solves a problem, Branch.
งบเพื่อเอาคนดังจำนวนมากมาให้เสียงตัวละครครับ
This one looks a bit like me.
Branch?
ถึงกับสดุดีวงการเพลงโดยการดึงเอาตำนานในวงการเพลงตั้งแต่ตำนานฟังกี้อย่างจอร์จคลินตันไปจนถึงตำนานเพลงร็อกอย่างออซซี่ออสบอร์นมาอยู่ในหนังเรื่องเดียวกัน เรียกว่าตัวหนังเองเขาก็พยายามทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้นะครับเพื่อให้งานออกมาดีที่สุดเท่าที่มันควรจะเป็น แต่ปัญหาเดียวก็คือ กำหนดฉายเดิมของ Trolls World Tour ก็คือวันที่ สิบ เมษายนครับ ใช่ครับ ทุกคนรู้ว่ามันตรงกับช่วงที่ปัญหาของการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า กำลังระบาดไปทั่วโลก มันคือช่วงเวลาที่โรงหนังทั่วโลกจำเป็นจะต้องหยุดให้บริการอย่างไม่มีทางเลี่ยงได้ครับ และช่วงเวลานั้นทั้งธุรกิจโรงหนัง และสตูดิโอผู้ผลิตภาพยนตร์ที่กำหนดฉายหนังในช่วงนั้นต้องเผชิญปัญหาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดของผู้จัดจำหน่ายหนังณช่วงเวลานั้นก็คือ จะเอายังไงกับหนังที่กำลังจะเข้าฉายดี จะรอให้ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ หรือว่าเข็นหนังเรื่องนั้นฉายทิ้งมันลงไปในสตรีมมิ่งเลยดี Trolls World Tour เองก็ประสบปัญหาแบบนั้นเช่นเดียวกันครับ และก็ต้องตัดสินใจบนทางแยกสำคัญนี้เหมือนกัน แต่สิ่งที่ DreamWorks Animation และผู้จัดจำหน่ายอย่าง Universal Pictures ตัดสินใจณเวลานั้น แตกต่างกับหนังบล็อกบัสเตอร์เรื่องอื่นๆครับ เพราะ Trolls World Tour ตัดสินใจแก้เกมปัญหาโควิด สิบเก้า ด้วยการปล่อยลงสตรีมมิ่งไปเลยครับ และคงกำหนดฉายเดิมเอาไว้วันที่ สิบ เมษายนเหมือนเดิม ซึ่งผลของมันก็คือไม่ว่าจะเหตุผลใดก็ตามครับ คนเครียดอยากจะหาความบันเทิง หรือว่าออกจากบ้านไม่ได้ต้องดูหนังอยู่แต่ที่บ้าน หรืออะไรก็ตามแต่ครับ การฉายลงไปในระบบสตรีมมิ่งแบบ Video on Demand ของ Trolls World Tour สุดท้ายแล้วมันทำให้หนังเรื่องนี้ที่ปล่อยฉายในช่วงที่มีวิกฤตโควิด สิบเก้า Trolls World Tour กลับทำลายสถิติของหนัง Universal หลายๆเรื่องครับ ด้วยการกลายเป็นหนังที่ปล่อยออกมาแล้วประสบความสำเร็จทำยอดขายสูงที่สุดในวันแรกครับ
Who wants to party?
และจากความสำเร็จทางออนไลน์กับระบบ Video on Demand ของ Trolls World Tour นี่แหละครับ มันสำเร็จเกินคาด และที่สำคัญมันสำเร็จเกินไปครับ เกินไปซะจนเครือข่ายโรงภาพยนตร์ขนาดใหญ่ที่อเมริกาเนี่ย ถึงกับออกอาการหัวเสียที่ผู้จัดจำหน่ายอย่าง Universal Picture ไม่ยอมรอให้ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ และเอา Trolls World Tour กลับมาฉายในโรงภาพยนตร์ครับ ขนาดว่ามีข่าวว่าโรงภาพยนตร์นั้นๆ ถึงกับออกประกาศว่าจะไม่ฉายหนังที่ Universal จัดจำหน่ายอีก และมันก็กลายเป็นประเด็นใหญ่ที่กลายเป็นข้อขัดแย้งในธุรกิจภาพยนตร์ที่กลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกครับ นั่นแหละครับ ข่าวใหญ่ปัญหาความขัดแย้งในธุรกิจภาพยนตร์ที่เกิดขึ้นเพราะว่า Trolls World Tour มันประสบความสำเร็จจนเกินไปครับ
Trolls. Our ancestors
คำถามสำคัญที่ตามมาก็คือ แล้วสำหรับเราคนดูในประเทศไทยเนี่ย Trolls World Tour มันสนุกและมันดีขนาดนั้นเลยหรือ อ่ะดูจากคำวิจารณ์ครับง่ายๆครับ ใครเคยสบประมาทและแทบไม่เคยจะหันหลังมามองดูหนังเรื่อง Trolls เลยเนี่ย ดูคำวิจารณ์ก่อนครับว่าสำหรับหนังชุดนี้เนี่ย ไม่ว่าจะภาคแรกหรือว่าภาคต่อ Trolls World Tour ในปีนี้ หนังไม่เคยได้คำวิจารณ์ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เรียกว่าใน Rotten Tomato เนี่ย Trolls คำวิจารณ์ดี แดงแจ๋สีสดทั้งสองภาคครับ ยิ่งไปกว่านั้นใช่ครับ จากกรณีที่เกิดขึ้น Trolls World Tour ทำให้ธุรกิจภาพยนตร์ในอเมริกาเขากำลังทะเลาะกันและกำลังงอนกันอยู่ครับ แต่สำหรับเราในประเทศไทย ผมถือว่าเราโชคดีครับ ผสมกับการที่เราจัดการกับวิกฤตได้อย่างเป็นรูปธรรมทำให้เรามีโอกาสได้ดู Trolls World Tour ในแบบที่มันควรจะเป็นในโรงภาพยนตร์ครับ Justin Timberlake ให้สัมภาษณ์เสมอนะครับว่าแกทำเพลงใน Trolls World Tour เนี่ยด้วยความรู้สึกว่าอยากให้คนดูที่อยู่หน้าจอเนี่ยไม่ได้รู้สึกเหมือนกับแค่ดูหนัง หรือว่าฟังเพลงอยู่ แต่อยากให้รู้สึกเหมือนกับดูหนัง และอยู่ในคอนเสิร์ตไปพร้อมๆกัน ซึ่งศักยภาพแบบนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำได้ก็คือการชม Trolls World Tour ในโรงภาพยนตร์ครับ
Who was that?
The truth is, there are other kinds of trolls.
กลับมาที่เดิมครับ จากการจัดการกับวิกฤตได้อย่างเป็นรูปธรรมอย่างที่บอกครับทำให้เรามีโอกาสได้ดู Trolls World Tour ในแบบที่มันควรจะเป็น พร้อมกับ Trolls World Tour ฉบับภาคภาษาไทยที่ทำทั้งเสียงพากย์
ความจริงก็คือยังมีโทรลแบบอื่นอีก
และเพลงฉบับภาษาไทยออกมาได้อย่างมีมาตรฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์
Tiny Diamond นั้นคือชื่อ เกิดจากหัวพ่อที่ร่ำลือทั้งทั้งร่างกายข้าทำจาก glitter ถ้าใครเผลอเจอสาดใส่หน้า
ฉะนั้นไม่เฉพาะเด็กหรือว่าสายแอนิเมชันครับ ถ้าคุณชอบดูแอนิเมชันดีๆ ที่มาพร้อมกับเพลงเพราะๆ แล้วก็ Trolls World Tour คืออีกหนึ่งโปรเจกต์ที่น่าสนใจครับ และมันคือโปรเจกต์คุณภาพ นี่คือโปรแกรมเด็ดที่ผมกล้าพูดเต็มปากเต็มคำแล้วครับว่าไม่ดูไม่ได้แล้วจริงๆครับ
ใช่ขอโทษด้วยราชินีป๊อปปี้
Trolls World Tour
<laughs>
เกี่ยวก้อยสัญญา
เกี่ยวก้อยสัญญาแล้วห้ามคืนคำ
เกี่ยวก้อยสัญญาเหรอเนี่ย
ติดตามรายการ Why Must See ได้ทาง YouTube Channel Major Group ทุกสัปดาห์และความบันเทิงอื่นๆที่คัดสรรมาเพื่อคอหนังโดยเฉพาะกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารความเคลื่อนไหวและความบันเทิง